แอดมินมีข่าวดีมาบอก ลดกระหน่ำ 50% ถึง 80% ช็อปด่วนก่อนหมด สินค้าแบรนด์ดังอย่าง Arrow และ GQ รอคุณอยู่ สั่งง่ายๆผ่านแอป Shopee ที่แอดมินปักหมุดลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์ให้แล้วนะครับ คลิกเลย สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ ด่วนเตรียมปล่อยยืมตัวนะครับจูดซุนซับเบลกองหน้าลูกครึ่งไทย สโมสรคอร์โดบานะครับในลีกสเปนเตรียมแผนปล่อยยืมจูดซุนซับเบล กองหน้าตัวจบสกอร์ลูกครึ่งไทยอังกฤษตลาดเดือนมกราคมนี้ จูดซุนซับเบลถือเป็นนักเตะดาวรุ่งที่กำลังถูกจับตามองในฐานะกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับเคยมีประสบการณ์กับทีมเยาวชนของสโมสรดังๆอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่ก็ไม่ได้ตัดสินใจใหม่กันกับท็อตแนมสเปอร์เพื่อต้องการขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ แต่การตัดสินใจย้ายไปคอร์โดบาในลีกรองของสเปนก็ดูเหมือนจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังแล้วนะฮะ เนื่องจากยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้ การที่เจ้าตัวได้ลงเล่นเพียงแค่ 75 นาทีจาก 20 เกม สะท้อนให้เห็นถึงความยากลำบากในการปรับตัว หรือการแข่งขันภายในทีมและอาจเป็นเหตุผลที่ทั้งนักเตะและสโมสรต้องหาทางแก้ไขร่วมกันโดยการปล่อยยืมตัวในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้เพื่อหาโอกาสใหม่ที่เหมาะสมกว่าจับตาให้ดีนะครับสถานีต่อไปโจซุนสเบลนั้นจะเป็นทีมใดในลีกแต่มีโอกาสสูงในนามทีมชาติไทยเตรียมเจอกันในศึกชิงแชมป์เอเชียมีนาคมนี้ แฟนบอลเวียดนามเดือดนะครับบุกเพจซัปโปโรกดดันปล่อยสุภโชคพ้นทีมหลังจบศึก อาเซียนคัพ โอ้ยก็เฮ็ดไปทั่วทีมเนาะแม้การแข่งขันฟุตบอล ใน ศึก AFF คัพนั้นจบลงไปแล้วนะครับแล้วก็เวียดนามก็ได้แชมป์ ซึ่งล่าสุดดูเหมือนว่ากระแสดราม่าระหว่างแฟนบอลเวียดนามและเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยของเรายังคงคลุกคลุ่นอยู่นะฮะ ล่าสุดแฟนบอลเวียดนามจำนวนมากได้มารวมตัวกันไปบุกเพจหลักของสโมสรคอนเซซัปโปโรต้นสังกัดในเจลีกของสุภโชคสารชาติโดยเรียกร้องให้สโมสรดังจากญี่ปุ่นพิจารณาปล่อยตัวนักเตะไทยรายนี้ออกจากทีมเพราะไม่มี ความเป็นน้ำใจนักกีฬา โดยกลุ่มแฟนบอลเวียดนามได้แสดงความเห็นเชิงกดดันไปยังสโมสรซัปโปโรในหลายโพสต์บนเพจหลักที่มีรูปของสุภโชคแม้ว่าโพสต์เหล่านั้นจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสุภโชคโดยตรงก็ตามนะครับ ความคิดเห็นส่วนใหญ่นั้นมุ่งเน้นไปที่โจมตีสุภโชคว่าเล่นฟุตบอล ขาดน้ำใจนักกีฬาไม่มีสปิริตไม่แฟร์เพลย์ การเคลื่อนไหวของแฟนบอลเวียดนามครั้งนี้คาดว่าสาเหตุมาจากความไม่พอใจนะครับหลังจากที่ สุภโชคสารชาตินั้นนะครับ ยิงประตูเวียดนามเข้าไปโดย เวียดนามมองว่าน่าจะคืนบอลให้กับทีมชาติของพวกเขานะครับ ประกอบกับการโหมกระแสของสื่อบางสำนักนะครับในเวียดนามเนี่ยพี่พยายามนำเสนอภาพลักษณ์ของสุภโชคในเชิงลบก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์และสร้างความขัดแย้งระหว่างแฟนบอลของทั้งสองประเทศนะครับกูเหลืองเงิดอันซื่อนี่แหละครับตัวดีครับบุกไปทางฝั่งเพจซัปโปโรนะครับไปคอมเมนต์เสียหายครับพ่อแม่พี่น้องอย่าสิหาเฮ็ดครับมันบ่ดี ด่วนสุภโชคสารชาตินะครับคว้ารางวัล Best Goal Award อาเซียนคัพ 2024 สุภโชคสารชาติแนวรุกตัวเก่งจากเจลีกญี่ปุ่นนะครับคว้ารางวัล Best Goal Award อาเซียนคัพ 2024 อย่างเป็นทางการ หลังยิงประตูสุดสวยใส่ ทีมชาติเวียดนามนะครับให้ทีมชาติไทยนั้นพลิกครึ่งนำ 2-1 จากจังหวะปั่นโค้งๆด้วยเท้าขวา ระยะไกลบอลมุดเสียบเสาตะข่าย ใส่ทีมชาติเวียดนามอย่างสวยงามในการแข่งขันศึกฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ 2024 รอบชิงชนะเลิศเลกที่ 2 ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับแต่ว่าทางฝั่งของแฟนบอลเวียดนามไม่พอใจนะครับเพราะว่าลูกนี้เนี่ยมีปัญหากันนะครับเพราะว่าทางฝั่งเขานะครับฝั่งเวียดนามบอกว่าน่าจะส่งบอลคืนให้กับทีมชาติเวียดนามนะครับแต่สุภโชคดันไปยิงก็เลยเกิดประเด็นดราม่ากันร้อนแรงนะครับบอกว่าไม่มีสปิริตนะครับส่วนแอดมินนะครับเลือกให้ประตูนี้นะฮะสวยที่สุดในทัวร์นาเมนต์แมตช์เลยนะครับยอดเยี่ยม แฟนไทยได้เฮนะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมเชิญญี่ปุ่นเกาหลีใต้ดวลแข่ง ถือว่าเป็นข่าวดีในปี 2025 นี้เลยนะครับแฟนบอลชาวไทยเตรียมเฮได้เลยซึ่งปฏิทินของทัพช้างศึกทีมชาติไทยในปี 2568 มีถึง 6 เกมนะครับที่สามารถจัดโปรแกรมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ได้นะครับ โดยเฉพาะช่วงเดือนกันยายนปี 2568 นะครับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยมีแผนจัดการแข่งฟุตบอลศึกคิงคัพ 2025 นะฮะ อีกทั้งช่วงเวลาดังกล่าวฟุตบอลโลก 2006 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 3 จะไม่มีโปรแกรมการแข่งขันแล้ว เนื่องจากการแข่งขันเตะเสร็จตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนปี 2568 ซึ่งนั่นหมายความว่าทีมชาติไทยนะครับสามารถอุ่นเครื่องกับทีมระดับท็อปของเอเชียได้ตั้งแต่ช่วงเวลาหลังเดือนมิถุนายนปี 2568 เป็นต้นไปโดยมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าปีนี้เตรียมมีเซอร์ไพรส์เชิญระดับบิ๊กทีมที่มี ranking สูงกว่าไทยอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้รวมถึงจีนนะครับมาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยของเราให้ได้ ปีนี้จะพยายาม หาทีมที่อันดับโลกสูงๆมาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยให้ได้ แป้งได้คุยกับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศเกาหลีใต้และจีนถึงความเป็นไปได้ในการอุ่นเครื่องกับไทยรวมถึงทีมอื่นด้วยเพราะตอนนี้ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 3 นั้นจบไปแล้วก็หวังว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ ก็สุดยอดนะครับมาดามแป้งกำลังดำเนินการให้นะจ๊ะสิได้เห็นอันสุดใหญ่ญี่ปุ่นเด้อครับพ่อแม่พี่น้องบัดตานี้ เปิดอันดับโลกนะครับทีมชาติศรีลังกาคู่แข่งทีมชาติไทยชุดใหญ่นัดแรกเอเชีย จะประเดิมนัดแรกพบกับทีมชาติศรีลังกานะครับทีมแกร่งจากเอเชียใต้ในวันที่ 25 มีนาคมนี้นะครับที่จะถึงซึ่งก็จะเป็นเกมเปิดฉากนัดแรกของการแข่งขันอาเซียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกโดยสถานการณ์ปัจจุบันทีมชาติศรีลังการังอันดับที่ 200 ของโลกซึ่งมีอันดับโลกห่างจากทีมชาติไทยของเรามากถึง 102 อันดับนะครับ การแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติศรีลังกาอยู่ในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์มีการคิดคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งโลกซึ่ง สโมสรจะไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธในการปล่อยตัวผู้เล่นด้วยก็เท่ากับว่าทีมชาติไทยจะได้นักเตะชุดใหญ่เต็มระบบ ตอนนี้ทีมชาติไทยนะครับอยู่ในกลุ่มดีร่วมสายกับเติร์กเมนิสถานไต้หวันและศรีลังกาโดยจะประเดิมนัดแรกในบ้านพบกับศรีลังกาในวันที่ 25 มีนาคมนี้คาดว่าจะแข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ทีมชาติไทยจำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้นซึ่งการแข่งขันในรอบนี้จะเอาแชมป์กลุ่มเพียงหนึ่งเดียวไปเล่นรอบสุดท้ายเอเชียคัพ 2017 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับจวดอย่างเดียว ก็ ทีมชาติศรีลังกาปัจจุบันรั้งอันดับที่ 200 ของโลกนะจ๊ะ บ้าแต่ใส่อีกพ่อแม่พี่น้องอาวุธใหม่อิชิอินะครับมิดฟิลด์ตัวรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แก้ปัญหาเกมรับทีมชาติไทย ว้ายแม่นผู้ใด มาซาดะอิชิอินะครับเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลุยศึก เอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกที่จะเปิดฉากขึ้นในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ปัญหาหนึ่งปัญหาใหญ่ของทัพช้างศึกทีมชาติไทยในศึกอาเซียนคัพ 2024 คือที่ผ่านมาคือเรื่องเกมรับนะฮะซึ่งทีมชุดดังกล่าวของอิชิอิขาดมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติที่คอยสกรีนหน้าลายก่อนที่จะไปถึงแผงกองหลัง มีผลอย่างยิ่งนะครับต่อความแข็งแกร่งในแนวรับของทัพช้างศึก ล่าสุดนะครับจับตาดูให้ดี มีผลอย่างยิ่งนะครับต่อความแข็งแกร่งในแนวรับของทัพช้างศึกล่าสุดนะครับจับตาดูให้ดีๆนะฮะมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำท่านจัดให้อีกแล้วนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอาจมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ฟิลิกปาสเกมิดฟิลด์ตัวรับลูกครึ่งไทยเยอรมนีจากสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน อาจจะเข้ามาเป็นอาวุธใหม่ของมาซาดะอิชิอิเพื่อเสริมแกร่งทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยสู้ศึกเอเชียในครั้งนี้ สำหรับฟิลิกปาสเกนะครับมิดฟิลด์ตัวรับลูกครึ่งไทยเยอรมันในวัย 21 ปีซึ่งปัจจุบันเป็นแกนหลักในแดนกลางกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชุดสำรองและล่าสุดเพิ่งถูกเรียกตัวดันขึ้นซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จับตามดูให้ดีนะครับมีสิทธิ์ได้เห็นมิดฟิลด์ตัวรับสายเลื่อนใหม่ import จากบุนเดสลีกาเยอรมัน ลุยศึกเอเชียในครั้งนี้ตอนนี้นะครับทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่มเดียวร่วมสายกับเติร์กเมนิสถานไต้หวันและศรีลังกาจะเริ่มเกมแรกในบ้านพบกับศรีลังกาในวันที่ 5 มีนาคมนี้คาดว่าจะแข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ โดยทีมชาติไทยจำเป็นต้องชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้น ซึ่งการแข่งขันรอบนี้จะเอาแชมป์กลุ่มเพียงหนึ่งเดียวไปเล่นรอบสุดท้าย เอเชียคัพ 2027 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียต่อไปนะครับ ช่องการถ่ายทอดสดนัดแรกทีมชาติไทยพบทีมชาติญี่ปุ่นช่องการถ่ายทอดสดนัดแรกทีมชาติไทยบนเวทีเอเชียทีมชาติไทยชุดU20 ปีนะครับชุดบูล็อกภายใต้การนำทัพของหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเอเมอร์สันเปเรราเตรียมลุยศึกฟุตบอลU20 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้ายที่ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 6 ถึงที่ 23 กุมภาพันธ์ ทัพช้างศึกชุดบูล็อกอยู่ในกลุ่มเดียวร่วมสายกับญี่ปุ่นเกาหลีใต้และซีเรียโดยทีมชาติไทยจะประเดิมนัดแรกพบกับทีมชาติญี่ปุ่นที่เซินเจิ้น Youth Football Training Base Pitch 1 วันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ตามเวลาประเทศไทย 16.15 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทาง YouTube ทัพช้างศึกนะครับแล้วก็เพจ Facebook นะฮะห้ามพลาด โดยการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยจะเอา 4 ชาติตัวแทนจากทวีปเอเชียไปแข่งขันศึกฟุตบอลU20 ปีชิงแชมป์โลก 2005 หรือ FIFA U20 ปี World Cup 2005 ที่ประเทศบราซิลนะครับ แฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรนัดแรก ทัพช้างศึกของเรานะครับชุดU20 ปีนะครับคิดว่าสกอร์เท่าไหร่นะครับก็อย่าลืมนะครับย้ำกันอีกครั้งนะฮะเผื่อแฟนๆลืมนะครับขาดไม่ได้นะครับห้ามพลาดวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ตามเวลาประเทศไทย 16.15 นาฬิกานะครับ ถ่ายทอดสดทาง YouTube ช้างศึก เพจ Facebook ช้างศึกนะครับ ส่วนเดี๋ยวก็จะมีเพิ่มแน่นอนนะครับในการถ่ายทอดสดนะครับเดี๋ยวยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 11 มกราคม